เมื่อเรารับพนักงานสักคนหนึ่งเข้ามาทำงานใหม่ เรามีความจำเป็นที่เราจะต้องสอนงานพนักงานใช่ไหมครับ ถอยหลังกลับไปสักนิดหนึ่ง ตอนที่เราตัดสินใจที่จะรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาร่วมงานเนี่ย เราดูอะไรเขาครับ คำตอบคือเราดูความสามารถเขาดูประสบการณ์เขา ดูความรู้เขา ดูทักษะเขา ดูแนวโน้มของการแสดงพฤติกรรมของเขาว่ามันเหมาะหรือมันเอื้อ กับตำแหน่งงานที่เราประกาศรับสมัครหรือไม่ โอเคไหมฮะ แปลว่าเรามี competency เป็นตัวตั้ง ในการที่จะดูว่าเขามีคุณสมบัติอย่างที่เราอยากได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น competency ในมุมที่เป็นความรู้ competency ในมุมที่เป็นทักษะ หรือ competency ในมุมที่เป็นพฤติกรรมการทำงาน แล้วเราก็ทำการออกแบบข้อคำถามสัมภาษณ์และดำเนินการสัมภาษณ์ตามนั้น แต่แปลกนะฮะ พอเวลาเรารับเขาเข้ามาทำงาน เราเริ่มต้นกับการสอนงานแบบ OJT หรือว่า on the job training ที่เรานิยมเรียกกันว่าการฝึกอบรม ที่หน้างาน หรือการสอนงานที่หน้างานเนี่ยนะครับ เรากลับเอา WI เป็นตัวตั้ง เราเอา procedure เป็นตัวตั้ง เราเอาเอกสารที่แสดงถึงขั้นตอนการปฏิบัติงานเป็นตัวตั้ง ซึ่งไม่ผิดครับ แต่มันตอบไม่ค่อยชัดเจนว่า แล้วตกลงเมื่อเรียนรู้ตาม OJT รายการใด ๆ หรือเรียนรู้กันตาม WI ใด ๆ เรียนรู้ตาม procedure ใด ๆ แล้วตกลงทักษะอะไรที่มันได้รับการฝึกหัด ความสามารถอะไรที่มันมีเพิ่มขึ้น พฤติกรรมการทำงานอะไรที่มันมีแนวโน้ม จะเป็นอย่างที่พึงประสงค์ ปัญหาเนี่ย มันบางทีก็ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะแต่สำหรับผมนะ ผมมองว่าเป็นโจทย์ที่ HR หัวหน้างานต้องคุยกันให้ดีเลยแหละ โดยเฉพาะองค์กรที่ทำระบบ Skill Matrix นะครับ เรากำหนด Skill Matrix ขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้เอาตัว skill เนี่ยไปกำหนดหัวข้อการสอนงานพนักงานเลย แต่เรา พอได้รายการทักษะขึ้นมาปุ๊บ เราจะประเมินพนักงานเข้าระดับ เราก็มุ่งหน้าไปประเมินเลย โดยที่เราอาจจะไม่ได้ดูเลยว่าตกลงแล้วพนักงานเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องได้รับการเรียนรู้ได้รับการ OJT การสอนงาน ในหัวข้อนั้น เพียงใดที่เพียงพอจะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงของทักษะ ที่มันจะก้าวจากระดับ 1 ไประดับ 1 จาก 1 ไป 2 จาก 2 ไป 3 จาก 3 ไป 4 ตามแนวของระดับของ Skill Matrix นะครับ โจทย์ที่น่าคิดคือเรื่องนี้แหละ ทำยังไงเราจึงจะชัดเจนว่า พอเวลาเราอบรม แบบ OJT ให้กับพนักงานใหม่ พนักงานใหม่อาจจะเข้ามาใหม่หรือพนักงานที่มาทำงานใหม่ จากการอยู่ในสายงานอื่นหรือจากตำแหน่งงานอื่น เราจะฝึกเขาเพื่อให้เขามีทักษะอย่างที่เราต้องการจริงๆโดยใช้ OJT โดยใช้เครื่องมือในการพัฒนาใดๆเป็นแนวทางนำไปสู่การเพิ่มทักษะ คือถ้าเราเอา competency เป็นตัวตั้งเราเอา skill เป็นตัวตั้ง เราพฤติกรรมที่คาดหวังเป็นตัวตั้งเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาเพราะตัวตั้งนั้นจะไปกำหนดหัวข้อการสอนงานแบบ OJT อีกครั้งหนึ่ง แต่เราเอา WI เป็นตัวตั้งนะฮะ ซึ่งเนี่ยคือโจทย์ที่น่าคิดเนาะ ควรจะต้อง นำไปทบทวนสักนิดหนึ่งเนาะในมุมมองผมนะ มันจะทำให้การฝึกอบรมที่หน้างานของท่านคมชัดมากขึ้น เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าพอเรียนรู้ OJT หลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ยทักษะของพนักงานเรื่องใดจะเกิดขึ้นได้อยู่ในระดับอย่างที่ท่านต้องการหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรื่องนี้ มีเรื่องที่ต้องคิดอีกเยอะพอสมควรเลยครับ